ที่คุณเป็นนายประกันของนางสาวตะวันนี้แต่ไม่สามารถในการที่จะควบคุมพฤติกรรมให้อยู่ในร่องในรอยได้ คุณไม่สามารถที่จะสั่งสอน เด็กในปกครองของคุณ ให้อยู่ในร่องในรอยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ตามคำสั่งศาลได้ คำถามคือเด็กนี่มันต้องติดคุกมันอยู่ในคุกแต่มึงเอาไปประกันตัวมันออกมา คำถามก็คือว่ามึงไปประกันตัวมันออกมาเพื่อมาทำสิ่งนี้เหรอ ไปประกันตัวมันออกมาเพื่อให้มันทำความผิดซ้ำเหรอ ไปประกันตัวมันออกมาเพื่อให้มัน มานั่งกดแตร ไล่ขยี้ขบวนเสด็จเหรอ มึงประกันตัวมันออกมาเพื่อให้มันคอยเช็คหมายขบวนเสด็จเสร็จแล้วก็ไปดักอยู่บนทางด่วน เพื่อที่จะอยู่ร่วมกับประชาชนเสร็จแล้วก็กดแตรไล่ขับรถแหกสัญญาณ จราจรของตำรวจ จนกระทั่งเขาจะต้องไปสกัดเหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันต้องเรียกร้องฉันขอ call out call out ยังไงกูก็ call out อย่างที่พวกมึงเคย call out วัคซีนไฟเซอร์ไง และประชาชนทุกคนช่วยกัน call out call out คือเรียกร้องความเป็นธรรมนั่นคือพิธาต้องออกมาขอโทษพิธาต้องออกมาขอโทษส่วนกระบวนการตามกฎหมาย ศาลจะถอนประกันยายเด็กเปรตนี่หรืออย่างไรก็เป็นเรื่องของศาลสถิตยุติธรรมศาล จะมีการพิจารณาเรื่องจริยธรรมของนายประกันก็เป็นเรื่องของจริยธรรมนายประกันส่วนกรณีที่บรรดาพวกแทนคุณหรือใครก็ตามไปร้องปปช.ให้สอบจริยธรรมร้ายแรงนายพิธาคีโอกรณีเป็นนายประกันให้กับผู้ต้องหาคดี112ในกรณีนี้ก็เป็นเรื่องของทางปปช.แต่มันช้าต่อย มันช้าค่ะต่อย ตอนนี้ต้องยังไงตอนนี้ขอเอาเรียกร้องให้พิธาออกมารับผิดชอบแล้วแต่ว่าคุณในฐานะที่เป็นผู้นำ ของพรรคการเมืองอันดับหนึ่งในการได้คะแนนเสียงมามากที่สุดในฐานะที่เป็น นายกรถแห่ในฐานะที่เป็นผู้นำประชาชนจำนวนหนึ่งในฐานะที่มีคนเลือก14ล้านคนคุณต้องรับผิดชอบต่อ14ล้านเสียงนั่นด้วยการออกมาพูดแทนคน14ล้านเสียงด้วยออกมาพูดแทนพรรคกุ๊กไก่ของตัวเองด้วยว่ากูขอโทษมึงต้องบอกไป ขอโทษที่ปกครองเด็กในปกครองคนนี้ไม่ได้ขอโทษที่ไอเด็กสเปโตนี่เนี่ยมันไปทำการทำความผิดซ้ำขอโทษที่ไม่ได้ปกครองขอโทษที่ไม่ได้ดูแลขอโทษที่ไปเหยียบหยามเหยียบย่ำจิตใจของคนที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในสถาบันสำคัญของชาติขอโทษบรรดาพวกนายร้อยทั้งหลายซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์อย่างสมเด็จท่านเข้าใจที่ยัง มึงต้องออกมาขอโทษไม่เช่นนั้นพวกกูเนี่ยจะเดือดปุดๆอยู่อย่างนี้และ